ส่องสเปค BYD Atto 1 รถไฟฟ้าคันเล็กกระทัดรัดแต่สเปคไม่ธรรมดา วิ่งไกล 380 กิโลเมตร มาพร้อมออปชั่นแน่น ๆ กับค่าตัวเริ่มต้น 380,000 บาท สเปคและออปชั่นจะเป็นยังไงมารับชมไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับสำหรับ BYD Atto 1 หรือชื่อในจีนคือ Seagull ได้เปิดตัวเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาเป็นที่เรียบร้อยในอินโดนีเซีย โดยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดเล็กที่สุดและเข้าถึงได้ง่ายที่สุดของ BYD โดยมุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กสำหรับใช้งานในเมืองเป็นหลัก โดยเจ้า BYD Atto 1 นั้นสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ของ BYD ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ซึ่งจุดแข็งของรถยนต์คันนี้อยู่ที่แบตเตอรี่ ที่ใช้เทคโนโลยี Blade แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ทาง BYD พัฒนาขึ้นเอง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งานที่ยาวนาน โดยตอนนี้ได้เปิดตัวมา 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ คือ Standard Range Dynamic และ Long Range Premium ซึ่งทั้ง 2 รุ่นจะใช้ขุมพลังเดียวกันคือมอเตอร์แบบ Permanent Magnet Synchronous Motor 1 ตัว ขับเคลื่อนล้อหน้า Front Wheel Drive ให้กำลังสูงสุด 75 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 135 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง 0-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 4.9 วินาที และ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 13 วินาที โดยความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจุดที่แตกต่างกันจะอยู่ที่ขนาดของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งรุ่น Standard Range Dynamic จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 30.08 กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 300 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ส่วนรุ่น Long Range Premium จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 38.88 กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 380 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ในส่วนของการชาร์จไฟนั้นรองรับทั้ง 2 รูปแบบนะครับ โดยชาร์จแบบกระแสสลับ AC รองรับสูงสุดที่ 6.6 กิโลวัตต์ และชาร์จแบบกระแสตรง DC Fast Charge ในรุ่น Standard Range Dynamic รองรับสูงสุดที่ 30 กิโลวัตต์ ส่วนรุ่น Long Range Premium รองรับสูงสุดที่ 40 กิโลวัตต์ โดยในรุ่น Premium หากชาร์จแบบ DC ที่กำลัง 40 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก V2L Vehicle to Load อีกด้วย ในส่วนของมิติตัวถังนั้นเจ้า BYD Atto 1 จะมีความยาว 3,925 มิลลิเมตร กว้าง 1,720 มิลลิเมตร สูง 1,590 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 2,500 มิลลิเมตรนะครับ และสำหรับออปชันคร่าวๆที่น่าสนใจของเจ้า BYD Atto 1 จะมีดังนี้ครับ มาเริ่มจากตัว Standard Range Dynamic กันก่อนเลยนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และช่วงล่างด้านหลังแบบ Torsion Beam ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วมาพร้อมยางขนาด 185/55 R16 เบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนและเบรกหลังแบบดิสเบรก ไฟหน้าแบบ LED อัตโนมัติ ปรับสูงต่ำแบบแมนนวล มาพร้อมระบบ Follow Me Home และ Daytime Running Light ไฟท้ายแบบ LED พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED กระจกข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไล่ฝ้า กระจกหลังแบบไล่ฝ้า ฝาท้ายไฟฟ้าปลดล็อกแบบอัตโนมัติ เสาอากาศแบบครีบฉลาม เบาะหนังสังเคราะห์ เบาะคู่หน้าปรับด้วยมือ4ทิศทาง เบาะหลังปรับเอนและพับเก็บได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบปรับได้ หน้าจอมาตรวัดคนขับแบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว จอกลางแบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย Wireless ช่องเสียบ USB Type A และ Type C และช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ ระบบสั่งการด้วยเสียงแบบ 2 โซน ระบบ OTA อัปเกรดผ่านคลาวด์พร้อมรองรับ 4G Cloud Service ลำโพง 4 ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ระบบ Keyless Entry และ Keyless Start มาพร้อมกุญแจแบบพกพาและ NFC Card รวมถึงกุญแจแบบดิจิตอล กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ถุงลมนิรภัยคู่หน้าและม่านถุงลม กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์หลัง 3 จุด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control System เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Hold ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist และระบบควบคุมการทรงตัว ABS TCS ESC และอื่นๆนะครับ และสำหรับรุ่น Long Range Premium Option ที่ได้เพิ่มมาจะมีดังนี้ครับ ถุงลมนิรภัยด้านข้างสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger และกระจกหน้าต่างฝั่งคนขับแบบ One Touch พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ในส่วนของสีตัวถังนะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีด้วยกัน คือสีเขียว Sprout Green สีดำ Midnight Black สีชมพู Peach Blossom Pink สีขาว Sunny White และสีฟ้า Arctic Blue นะครับสำหรับราคาของเจ้า BYD Atto 1 ในอินโดนีเซียนั้น ตัว Standard Range Dynamic ราคาคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ 380,000 บาท ส่วนตัว Long Range Premium นั้น ราคาคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ 470,000 บาทครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าจะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราหรือไม่นะฮะ แต่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเข้ามาทำตลาดในอนาคต เพื่อเสริมทัพรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดของ BYD ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้ามาไหม และถ้าเข้ามาราคารวมถึงสเปคและออปชันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ยังไงถ้าใครสนใจเจ้า BYD Atto 1 อยู่ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง geneman ไว้นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า BYD Atto 1 ผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ